สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันระหว่างเยลและนอร์ทแคโรไลนา
North Carolina.
If you're just
หากคุณเพิ่งเข้ามาดูแล้วก็เขาบอกว่าแมตช์นี้ไม่น่าเชื่อแน่นอนครับผม เอาละครับจุดโทษจุดแรกเป็นของเยล
Set for Yale, taking the first approach.
โอ้สุดยอดมากเลยครับเยลนำนอร์ทแคโรไลนาแล้วแล้วตอนนี้เขาต้องฝากความหวังไว้ที่สุดยอดผู้รักษาประตูสกอตต์สเตอร์ลิง
Here he comes.
เขาเป็นผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเรือรบซะอีกนะครับ
Submarine.
Indeed.
Home crowd showing some appreciation.
จอห์นสันหลานของจอห์นชาวไร่ได้นำบอลมาวางนะครับ และเขาพร้อมที่จะเตะแล้วนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเขานั้นเป็นนักเตะที่มีพลังการยิงดุจปืนใหญ่เลยทีเดียวนะครับเขาวิ่งมาและง้างลูกนี้และโอ้พลังแห่งปืนใหญ่ถูกยิงออกมาแล้วนะครับ และตรงเข้าไปที่หน้าสเตอร์ลิงเข้าเต็มๆเลยนะครับผมเราได้ทำการจับเวลานะครับ ความแรงของลูกบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผมมันแทบจะไม่น่าเชื่อเลยครับที่จมูกของสกอตสเตอร์ลิงนั้นยังไม่หักเทรนเนอร์ของเขาได้ออกมาเช็คร่างกายของเขาสักเล็กน้อยนะครับแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวหรือออกจากสนาม แต่ดูเหมือนกับว่าแฟนๆของพวกเขาจะพอใจอย่างมากเลยนะครับ
But not
และเขาก็ได้การต้อนรับการกลับมาจากเพื่อนๆดังฮีโร่เชียว ใช้หน้ารับได้สวยมากเลยเพื่อน
Hero.
จุดโทษที่ สอง ของเยล
Yale's up again.
เขาจะต้องยิงลูกที่ สอง ให้เข้าให้ได้นะครับผมและเขามาด้วยความตั้งใจอย่างมากครับ มีความพยายามมากแต่ก็
Determination. Here he goes.
โอ้หลุดข้ามออกไปดาวอังคารได้เลยนะครับนั่น ผมว่าอย่างน้อยมันก็ควรจะตรงกรอบแล้วนะ
Wrong kind of football,
แสดงได้เยี่ยมจริงๆเตะไม่เข้า และกลับมาที่สเตอร์ลิงนะครับผมเขาอาจจะดูแย่นิดหน่อยแต่เขาก็พร้อมสำหรับรอบที่ สอง ครับ
Shaw takes a
และเขาวิ่งมาอย่างเต็มแรงและหัวเต็มข้อและโอ้บอลนั้นไม่ได้เฉียดมือเขาเลยนะครับ แต่เข้าเต็มหน้าเขาเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห มาดู replay กันอีกครั้งช้าๆครับ
Again on the old instant replay.
โอ้ภาพชัดแบบ เอช ดี Blu-ray แบบนี้ต้องช่อง สาม เอช ดี และ Blu-ray เท่านั้นนะครับ ครั้งนี้บอลพุ่งเร็วถึง ร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร
โอ้ชั่วโมงผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมเซฟสองครั้งและหน้าแหกไปอีกสองทีนะครับผมเขาอาจจะถูกเปลี่ยนตัวลงมาก็เป็นได้ครับอย่างที่เขาสามารถทำได้แล้วนะครับตอนนี้
Yes, as his trainer takes
เทรนเนอร์ของเขาลากเขาออกจากสนามโดยไม่ต้องถามกันเลยนะครับ
Dragging a gazelle through the Serengeti.
Adieu.
อาเมนสกอตสเตอร์ลิง
Adieu.
อาเมน
Yale now with their third P K. Richens is in the goal, bouncing like an infant girl.
The crowd
เยลพร้อมกับจุดโทษลูกที่ สาม
Goes in.
เขาเตรียมตัววิ่งมาอย่างนี้แล้ว โอ้คนเซฟหรือมดเซฟกันครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ลงเล่นแทนสกอตสกอตสเตอร์ลิงเขากลับมาจากความตายและเขายังกลับมาในเกมอีกด้วย โอ้พระเจ้า และเขาได้นอนเซฟกันเลยทีเดียวนะครับ ดูเหมือนกับว่าเขาพยายามจะปกป้องหน้าของเขาอย่างเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนแลมเบิร์ตทำเชือกรองเท้าหลุด โอ้ มันน่าเสียดายมากครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำไมเขาถึงต้องผูกอีกครั้งเตอร์ลิงยังคงนอนรอจุดโทษอยู่นะครับผมและเขายังสงสัยว่าเมื่อไหร่จะมาแล้ว โอ้ จอห์นชาวไร่ยังอายครับผม บอลเข้าเต็มเต็มหน้าสเตอร์ลิงเลยครับผม จมูกของเขาคงต้องหักเป็นสิ่งเศษแน่นอนครับ
Absolutely devastating.
มันคงรู้สึกเหมือนมีใครเอาค้อนปอนมาทุบหน้าของคุณ มันคงจะเจ็บบรรลัยเลยแหละครับ
And then crashed into
มาถึงณจุดๆนี้นะผมไม่อยากจะสนใจเรื่องการยิงจุดโทษเลยนะครับ กลับมาที่สกอตสเตอร์ลิงผู้ชายผู้ชายผู้ที่เป็นตำนานสุดยอ ดการบล็อกสามครั้งด้วยหน้าโดยสเตอร์ลิง ผมคงต้องบอกว่าสเตอร์ลิงนั้นดูอันตรายตายอยากมาก แต่คุณต้องไม่เชื่อแน่ว่านักฟุตบอลนั้นมีความจริงใจกับเพื่อนร่วมทีมมากแค่ไหนเขาดราม่าน้ำตาแตกกันเลยแล้วไม่นะเพื่อนลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมาสิ
เปลี่ยนตัวสเตอร์ลิงออกครับผม
แต่เดี๋ยวก่อน
เก้าอี้เร็วๆสู้นะเพื่อนอดทนหน่อยนะเพื่อนพอแล้ว
เขาเอาเก้าอี้มาให้ต่างหาก เร็วเข้าเหมือนดั่งเก้าอี้ที่ผู้จัดการนั้นมอบความกล้าหาญให้นะครับ และผู้เตะคือแฟรงกี้เขาสามารถเตะได้ทุกที่นอกจากที่ที่สเตอร์ลิงนั่งมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่นอร์ทแคโรไลนาจะพลาดการยิงลูกนี้
ไม่
ว้าว ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชายคนนี้ไม่มีทางพลาดแน่ๆ ดูสเตอร์ลิงขอความเมตตาสิครับแต่ความจริงแล้วนะครับนักเตะควรจะขอความเมตตาจากเขาด้วยนะครับ
อย่ายิงผม